งบประมาณเราสามล้าน สามจุดสามล้านล้าน ที่ผมคิดเอาไว้คือเราต้องการที่จะ เอาเงินตรงนี้ให้เด็กเรียนฟรี ไม่ใช่ต้องต้องไปเสียค่านู่นค่านี่ อนุบาลถึงปริญญาตรีให้เขาเรียนฟรี พ่อแม่ไม่ไม่ไม่เดือดร้อน แล้วกสิกรชาวไร่ชาวนาที่เขา เขาโดนพายุพัดน้ำท่วมฝนแล้งที่มันไปกู้ธกสมันเนี่ยมันต้องไปใช้หรอกเพราะธรรมชาติมันเขาจะเอาตัวไหนมาใช้ผู้ใหญ่ยังไม่ห้ามเลยแล้วยังมาคุณไปคิดอะไรว่ามันบาปท่านไม่ใช่บอกว่าการพนันอบายมุข เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะอย่าไปมัวเมาอย่าไปลุ่มหลงอย่าขาดสติ ท่านเตือนสติไว้เฉยๆอิทธิพลที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยนะครับเราก็ไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับกับกับทางสาธารณะเขาดีกว่าไหมผมแจกข้าวสารตั้งแต่ปีสี่สองนะครับผมถึงได้ปลูกข้าวมาเอามาเอามาแจกผมไม่เคยรับเงินเดือน ผมไม่เคยเอาเบี้ยเลี้ยง เบี้ยประชุมผมไม่เคยเอาก่อสร้างเดือนละหกหมื่นเนี่ยแล้วให้เด็กที่ส่งสิบห้าคนเนี่ยอีกสามหมื่นกว่า หมดแล้วเราไม่เคยไปไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนมีแต่ช่วยคนเพราะฉะนั้น ผมผมไม่เคยกลัว ใครจะมองไงก็ช่างมัน เขาไม่รู้จักเราพอก็ปล่อยเขา
นักเลงบ้านนอกอย่างพวกผมเทียบไม่ได้ครับ เพราะนี่นักเลงเมืองกรุงตัวจริงเลยนะครับผมตบมือให้อาชัดหน่อยครับผมครับ